กล้องนี้ขวัญกล้องนี้
ลุง ลุงอ่ะลุงลุง
หนึ่งสองสาม
ลุง
โอเค
เคาะอีกเคาะเคาะลุง
ไม่ถึงไม่ถึง
มือบ่ฮอด ลุงเคาะเลยเคาะดีๆเคาะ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 เออเฮ้ย
เอ้ย
สามเที่ยลูกสามเที่ย
บน เฮ้ยเออ
ลุงลุง
อีกเอาอีก
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสถานที่นะคะที่3ที่น้องดาวมาแล้วนะคะ เป็นสวนมะพร้าวนะคะของ คนรู้จักนะคะ แม่ต่อยนะคะ อยากได้น้องดาวมา ที่สวน ป่ามะพร้าวนะคะ เป็นรีสอร์ทเล็ก ๆนะคะร่มรื่นมากเลยนะคะ ทุกคนน่าอยู่มาก ดูนะคะ สถานที่สุดยอดมากเลย น่าอยู่มากเลยค่ะ น้องดาวมีวาสนาได้มาป่ามะพร้าวแล้วลูกป่าทุเรียนก็ไป สวนมะพร้าวตองสามก็มา โอ้โห นี่นะคะอุ้ยน่าอยู่มากเลยค่ะ ทุกคนดู
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พาน้องดาวมาเที่ยว
สถานที่ที่3แล้ว
สวนป่า
สวนมะพร้าว
มะพร้าวนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่คือเอาบารมีบุญกุศลนะครับ ที่น้องดาวได้มาเหยียบที่บอกเจ้าที่เจ้าทางให้ ต้นมะพร้าวออกลูกออกผลนะครับ
แล้วรู้ไหมว่า
ทำไม
สวนมะพร้าวตองสามนะทุกคน
นะครับ
ตอง3/9
ที่นี่ก็มีช้างป่ามาบ่อยครั้งนะครับ
แต่ว่าสวนนี้ไม่เคยมีช้างป่าเข้ามาเลย ด้วยบารมี
บุญบารมี
จ้าเดี๋ยวเราจะพา FC ขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วเพื่อจะส่องลงมา
ยินดีต้อนรับค่ะ
โอเค
น้องดาวอยากมาพักผ่อน
เอออยากมาพักผ่อนหย่อนใจ อุ้ยร่มรื่นมาก เราขึ้นไปดูกันนะคะ FC โอ้ดู นี่ค่ะ FC น่าอยู่มาก วิวดีมากเลย เบาๆเบาๆอย่าขึ้นเร็ว
ลืมตัวหรือเปล่า
ใช่
เราใส่รองเท้าขึ้นได้เนาะเพราะมันร้อน
ค่ะ โอ้ยถ้าเย็นๆเนาะ
อุ้ยตอนแรงเนาะ
อืม
รถไฟบ่บอกนายเห็นบอกนาย
เอ้ยนายดาว
นายเห็นป้าบ่
ดาว
ดาวเอ้ย
นาย
ดาว
หาเสียงอยู่
ดาว
ดาวดาวทางนี้ลูกเออ
หาอยู่ผู้ใดเอื้อนวะ
บนสูงบนสูง
แนวข้างเทิงเน่
ตาเหลือกแล้วตาเหลือกแล้ว
ข้างเทิงข้างเทิง
บนสูง จะลงแล้วไม่ได้มอง ดาวเอ้ย
แนมทาง โอ้นั่นปาล์ม นั่นปาล์มของเขา นั่นปาล์ม
ปาล์มนี่มะพร้าว
อันนี้บักพร้าว
อันนู้นป่าปาล์ม
ปาล์ม
ถัดไปนะปาล์มเขียว
ใช่ค่ะถัดไปใบเขียวๆนะปาล์ม
ไอ้เขียวๆน่ะปาล์ม ปาล์มเบิดเลย
ต้นมะพร้าวแกสวยเนาะ
เขาบอกว่าถ้าอันให้มันว่าให้มันออก มันเบิดแล้วนี่ปาล์มมาเท่าไหร่
ปาล์มนี่ก็ข้างหน้าหมดเลยไม่ใช่นี่แค่ตรงนี้ที่อันนั้นเห็นไหมเขาล้อม
แม่น
เขาล้อมอยู่
เออแสดงว่าแม่ของเรา
อันนั้นของอีกเจ้า
ทำไมเธอรู้ยิงฝน
แกบอกเมื่อกี้
อ๋อ
พี่ขวัญหมดเลยนะแกบอกขึ้นไปดู
เออ
โอ้บอกนายพี่ใดปิดปาดปิดปาด
เดี๋ยวเราจะลงไปดูพิธีการข้างล่างนะคะ FC
ต้นไม้ใหญ่เยอะ
บรรยากาศน่าอยู่มากร่มรื่นมากค่ะ
แผงโซลาร์เซลล์
แผงใหญ่
เขาเอาซ้ำนี่แล้วเขีย ได้เบิดคืนอยู่
หวานนู่นได้
ลงดีๆนะคะบันได
นี่ก็บันไดชั้นตรงนี้
โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้นะครับเจ้าของบ้านเจ้าของที่ป่ามะพร้าวพูดให้ฟังว่ามีใครพระอิกีดัง
พี่ขวัญ
นะครับท่านไหนมา
โอเค
อ๋อ พอดีมีครูบาอาจารย์จากวังน้ำเขียวค่ะพระอาจารย์ธวัฒน์ท่านได้มาทำบุญขึ้นบ้านใหม่บ้านสวนตองสามอ่ะวันที่ 15 มิถุนาที่ผ่านมานี่ค่ะ
อ๋อ โอ้เสียดายน้องดาวไม่ได้มาเนาะ
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกันหา
ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกันหาสุขากาโมวังน้ำเขียวอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะครูบาอาจารย์มาเยอะแล้วครูบาอาจารย์มาบ่อยแล้วมาท่านมาได้มาพักมาธุดงค์ด้วยที่นี่
มาธุดงค์เป็น
ถามเนี่ยพี่เขาด้วยว่าพาน้องดาวมาทำอะไร
อ๋อ
อ๋อวันนี้อยากให้น้องดาวมาทำอะไรคะ เอาพูดเลยค่ะไม่เป็นไร
มาเป็นสิริมงคลแก่สถานที่
เอา
จะได้แบบได้มาใกล้แล้วที่บ้านที่บ้านพี่ต่อยก็
เหมือนรู้สึกถูกชะตากับน้องดาวใช่ไหม
ถูกชะตาก็เลยให้มาเหยียบพอเป็นบารมีอีกค่ะได้ทำมาค้าขึ้นเสริมสิริมงคลค่ะ
เราเป็นอ๋อ เรา
เจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆนะ
มันถูกชะตากับน้องดาวใช่ไหมคะเหมือนได้ยินข่าวว่าน้องดาวมีบุญบารมี ก็เลยอยากอาศัยบุญบารมีน้องดาวนะคะมาเป็นสิริมงคลให้
ค่ะ สายบุญ
น้องดาวสายบุญสายทานเหมือนกันค่ะ
ซื้อทันครับคุณ เดี๋ยวให้ วนๆมาถ่ายวิดีโอให้คุณหน่อย
พี่โอพี่โอพี่โอ พี่โอเรามาด้วยกัน
ไหนตอนออกทางไหน
ตะวันออกทางนี้ค่ะทางนี้
ไหนจะให้เหยียบรอบบริเวณไหนก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะ
วน
วนรอบป่านี้นะวนนะครับผมคุณเดินขวาก็สวย ทางนี้ จ้านั่นแหละครับหันหน้าไปหาน้องดาวด้วย ที่ยกอธิษฐาน ท่องนะโมสามจบแล้วก็ยกอธิษฐานเอา
ไม่อยู่ในนั้นมีถังอยู่
นะครับแล้วทำมาเองเลย แล้วก็บอกเจ้าที่เจ้าทางให้ด้วย ครับผมเอา
อันนี้ทำพิธีนะคะ บอกเจ้าที่เจ้าทางก่อน
เจริญรุ่งเรื่องออกดอกออกผลเป็นมะพร้าวผลผลิตเจริญเจริญ ขาขึ้นเจริญรุ่งเรือง
วันนี้น้องดาวได้มีโอกาส นะคะมาสวนมะพร้าวตอง3/9นะคะ FC
ใช่ครับ เผื่อแผ่ไป
รู้นะน่ะรู้นะน่ะ
จ้า
ให้เฮงๆปังๆครับออกดอกออกผลหลายๆ ต่อไปน้องดาวจะมาได้มากินมะพร้าวถอดเสื้อที่นี่
หลามคน หลามมงคลเป็นมีบุญบารมี
อมยิ้มด้านข้างเห็นไหมอมยิ้มด้วย
บารมี สร้างหลามคนมาเหยียบที่เหยียบทาง สาหาบารมี
ยิ้มแย้มอยู่หน้าไม่บูดไม่บึ้ง
ออก
หน้าไม่ตึง
เจริญรุ่งเรือง
ยังมีรอยยิ้มบนใบหน้าอยู่นะ
เราเอ้ยเป็นกุศลเพื่อว่า
เห็นไหม ยังมีรอยยิ้มบนใบหน้าอยู่ชอบ
แม่ขวัญนะครับคุณครูเป็นเจริญรุ่งเรืองลูกเด้อสิการสาหาบาลีจะที่จะตั้งจะแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก็ได้รับรู้รับทราบลูกหลานจุดธูปจุดเทียนหา นะครับมารับมาห้องเอาเด้อบัดนี้คือว่าลูกหลานบ่บอกบ่กล่าวบ่แม่นเด้ทำงานน้องดาวมีบุญบารมีหลายเพิ่นจึงได้ขอบุญบารมีน้องดาวมาสร้างมาเหยียบหน้าพญามาเหยียบเพื่อนให้คำให้พูดให้ซุ่มให้เย็นให้เงินไหลของทองไหลมาประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองเหตุอันใดทำงานการอันใดก็เจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จสาธุสาธุเด้อ
ตาพี่
ยิ้มด้วยนะ
ที่จะต้องดูแลทำแม่ขวัญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่คุ้มครองน้องดาว
หน้าตายิ้มแย้ม
ให้เพิ่นประสบความสำเร็จ
บ่มีเบียร์ติ
ทุกอย่างเจริญรุ่งเรือง
เบียร์อยู่ไส
การสาหาบารมีมารับมาห้องเอา
ได้น้ำ
เด้อ
เป็นยังไงได้น้ำขวด
มาบอกมาบอกมาก้าวเลยได้บัดนี้
น้ำขวด
เราในใจโตนี่ยังเป็นลำบานถ้าว่าเป็นโชคเป็นหมานเป็นเจริญออกดอกออกผลได้ดีกว่านี้เพิ่นให้กินหลายกว่านี้ได้บัดนี้
เอาอย่าจุดก็มองไม่เห็น เราจุดเลยก็พอ นี่เราก็มา
ครับ
โอ้ร่มรื่นมากเลยค่ะทุกคน
น้องดาวชอบไหม น้องดาวชอบไหมคะน้องดาวมีโอกาสได้มาอีกแน่เล
มะพร้าวโตมะนาวมากินมะพร้าวนะ
ย ให้เจริญให้อะไรนะให้ออกดอกออกผลผลิผลได้แบบ งามๆดกๆนะ
สมมุ่งมาตรปรารถนาครับผม
ลำลำ ลำลำรวยๆเดี๋ยวแม่
เอาวนไปเลยค่ะวนไป
น้องดาวมาอีกนะคะ
วนนี้ก็ได้ค่ะนี่
ไป
ค่ะค่ะค่ะ ครูซ่ามาดูโขดหิน
โขดหินนี้อยู่ตรงนี้เองเลยเหรอคะหรือว่า
อยู่ตรงนี้เองเลยไม่ได้ทำอะไรธรรมชาติเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นธรรมชาติเลยค่ะ
เออ
ครูบาอาจารย์มาท่านชอบมากตรงโขดหิน
ข้างล่างก็จะเป็นน้ำตกค่ะ น้ำตกจะอยู่ตรงสวนปาล์ม ค่ะน้ำตกจะอยู่โซนข้างล่างน้ำตก
อ๋อ อืม
โซนข้างบนจะเป็นภูเขาเป็นโขดหิน
สวนปาล์มไปสวนปาล์มไปประเทศ สวนปาล์มสวนปาล์ม
นี่วนไปประตูทางออกตรงนี้ได้ไหมมีทางออกตรงนี้เหยียบมุมนี้หน่อยนึงนี่ก็ยังดีเนี่ย
ค่ะไป สวนเฮาบ่มีหญ้าบ่มีหญ้าเนาะค่ะสวนเฮาบ่มีหญ้าเนาะ เพราะว่าน้องดาวเพิ่นกินหญ้านะ
อ๋อไม่มีเลยค่ะที่นี่สะอาดสะอาดมากค่ะ ตรงดาวสบายเลยแหละเนี่ย พี่โอเปิดประตู
เดี๋ยวไม่ต้องเข้าสวนก็ได้แค่เหยียบให้
ได้เหยียบตรงขอบขอบเนี่ยพี่โอ
ขอบขอบ ให้เดินขอบขอบ
ใช่ใช่ขอบขอบสวนปาล์มด้วยแล้วค่อยพาน้องดาวเดินขึ้นรถ
ไปสวนปาล์มไปสวนปาล์ม
สวนปาล์มแป๊บหนึ่งนะคะน้องดาว
แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะสวนปาล์ม ค่ะค่ะเดี๋ยวให้น้องดาวเดินไปเหยียบแล้วก็เสร็จแล้วก็เข้าตรงสวนมะพร้าวต่อใกล้ๆกัน
ค่ะ
ไปน้องดาวน้องดาวน้องดาว ตรงนั้นลูก ตรงนี้นิดเดียวค่ะตรงนี้ พี่โอถ่ายตรงสวนป่าสวนมะพร้าวสวนปาล์มให้หน่อยพี่โอเนี่ยให้เขายืนตรงนี้แล้วก็โค้งไปนู่นเลย พี่โอถ่ายรูปตรงปาล์มด้วย
นี่สวนปาล์มก็ใช่นะคะนี่ สร้างปลาลงมา ดูบ่ค่ะนี่แถวนี้
ลงมาค่ะแต่ไม่เคยทำอะไรตรงนี้เลยค่ะ
เออช้างป่าลงมาแถวนี้บ่อยนะแต่ไม่เคยทำอะไร ป่าปาล์มนี้แล้วก็ต้นมะพร้าวเลยนะ สุดยอดมากไปเราจะเดินเข้าไป
ค่ะเดี๋ยวจะเดินเข้า
นะคะ
ถ่ายกับป้าย
ตรง
ตองสามลูก
ป้ายตองสาม
ขอบ้านเลขที่ให้หน่อยค่ะ
เฮงเฮงปังปัง
บ้านเลขที่สวยๆ
เหมือนบ้านเลขที่ประมูลเอาเลยเนาะ
อันนี้ไม่ได้ประมูลเลยค่ะ
นั่นแหละค่ะเหมือนบ้านเลขที่ที่เขาประมูล
ใช่ อันนี้
น้องดาวถ่ายไอ้ขวัญ
น้องดาวถ่ายตรง
น้องขวัญข้าวเลย
นี่นะคะบ้านเลขที่นะคะ
เท้าตอง
ให้น้องดาวนั่งก่อนก็ได้
สามสามสาม
อ๋อให้น้องดาวนั่งตรงนี้ถ่ายบ้านเลขที่เนาะน้องดาว
ตองสามนะคะทับหมู่เก้านะคะ
มาไปขวัญมายืนเลยครับ
พี่ฝันยืนตรงนี้ใช่ไหมครูซ่ามาแล้วครูซ่าเข้ามาคนละข้าง
โอ้ย โอ้ย โอ้ยหนึ่งสอง วนดู action นี่ดิแอบลงแอบลงนี่ดิแอบลงนี่ดิแอบลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงค่ะ
action นี่ดิสูงแอบลง
นั่งลงก่อนค่ะ
สูงแอบลง
น้องดาวพี่ดาวนั่งลง
ขวัญเขามากล้องไปขวัญกล้องนี้ขวัญกล้องนี้
สูง
น้องดาว
สูงสูงสูง
หนึ่งสองสาม
สูง
โอเค น้องดาวเดินไปขึ้นรถได้ลูกไป
ลูกทีนี้
เอาเจิมป้ายเจิมป้ายก่อนเจิมป้ายก่อนลูก
เอาเจิมป้ายเจิมป้ายเออเจิมป้าย
พี่โอถ่ายรูปไว้หน่อยแล้วเจิมป้ายเจิมป้ายหน่อยเจิมป้ายหน่อยค่ะ
ถึงไหมล่ะไม่ถึงไม่เป็นไรตูนิดหน่อยก็ได้
สูงเคาะสูง
เจิมป้าย
เคาะสูง
ไม่ถึงไม่ถึง
มือบ่หอด
ถึงไหมอ๋อขึ้นขึ้นขึ้น
สูงเคาะเลยเคาะดีๆเคาะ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 เออเฮ้ย
เออเหยียบหินด้วยนะ เหยียบหินขึ้นไปเคาะให้เลยโอ้โหสุดยอดรู้ว่าไม่ถึง
รู้ว่าไม่ถึงเหยียบหินขึ้นไปเคาะ
เออสุดยอดไปขึ้นรถลูก แห้งๆปังๆแล้วครับ
มันมืด ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมาก
วิวสวยงามมากเลยนะสุดยอด สะอาดสะอ้านร่มรื่นดี
ลูกอาถ้าเมื่อคืนน้องดาวได้มาอยู่นี่คง
ค่ะก็ผูกต้นไม้ใหญ่เลยค่ะถ้าสมมุติมานะไม่งั้นก็ ขุดเอาไว้นี่ผูกเหมือนกัน
อ๋อค่ะค่ะ
นี่วิธีรดน้ำต้นมะพร้าวนะคะดู เจาะ
ใส่น้ำหยดค่ะ
ใส่น้ำหยดเอา ได้ปลูกได้กี่ปีแล้วคะนี่
วันที่14เดือนนี้จะครบ3 ปีเต็ม
อ๋อวันที่14เดือนนี้จะครบ3 ปีเต็มนะคะ
ประมาณปลายปีก็
มะพร้าวกะทิ
เป็นผลผลิตแล้วค่ะ มะพร้าวกะทิมะพร้าวแกงพันเตี้ยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ น้ำคลายร้อนก่อนเดี๋ยวจะได้ไปเป่ารดน้ำมนต์นะครับ
ในถังนี้ได้เลยฉีดได้เลยครับใช้ได้เลยใช้ได้เลย
เปิดเอาในนี้ฉีดได้เลยเนี่ย
น้ำสาดน้ำสาดเดี๋ยวนี่น้ำสาด
เปิดสายฉีดได้เลยนะคะ
น้ำสาดเลยครับน้ำใช้ได้เลย อาบได้อาบได้
เอา เอาปะ
มามานี่ได้มาลงไปใกล้ลูกมา
โอ้โห น้องดาวบอกสำเร็จสำเร็จสำเร็จแล้วเพราะว่า อึใส่แล้ว
รุ่งเรืองให้ทำมาค้าขึ้น
เดี๋ยวผมเป็นอยู่ดอก
ขอบคุณผลบุญบารมีเด้อดาวเด้องดน้ำให้เพิ่นให้เพิ่นทำมาค้าขึ้นนะกลับมาอีกเอาสูง
เอาสูงเอาสูง สูงเอาสูง
สูง สูง
เอา
เอาเลยครับ
สูง
เอา
เอาไป
เอาสูงเอา
เอาดีๆเอาไปสูง สูงเลยเออ
เอา
เออ
สามเที่ยลูกสามเที่ย
สามทีแล้ววน เออ
สูงเอาสูง
อีกลูกเอาอีกสูง
เอา
เอออีกตัวนึงลูกอีกตัวนึงเอาตัก
สูงเอาสูง สูงเอาสูง
อีกตัวนึงลูกคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สูง
เอาสูงเฮ้
มาพี่จะพระธรรมของแม่นอน
เดี๋ยวลูกจะเฝ้าอาบเจ้าของ
สูง
ไปอีกตัวนึงลูกเดียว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 คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ลูก
อีกเทียเดียวลูกอีกทีเดียวคนเก่ง
เดียว ฮะ
สูงเอาสูง
สูง
เฮ็ดไห้ซะลูกเฮ็ดไห้
เออ
จำนั่นละเฮงเฮงปังปังซะค่ะบัดนี้
เออบ้านนี้ เอาสิแล้วไอ้บัด
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆจะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็
จ้าจ้าเดี๋ยวก่อน
สวัสดีค่ะ